ยังไม่จุใจไปกินกันต่อละกันจะชวนไปชิมแกงปูใบชะครามที่ร้านสวนพร้าวบ้านพอดร้านเนี่ยบรรยากาศชิลๆกลางสวนมะพร้าวแบบนี้เลยจ้า
ครับ เออ เฮ้ย นี่ขนาดยังไม่เห็นอาหาร รู้สึกอยากไปแล้ว เพราะบรรยากาศดี
รู้สึกบรรยากาศดีใช่ไหมคะร้านสวนพร้าวบ้านพอดนะคะอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลชนครามอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เออ อืม
บรรยากาศบอกว่าใช่เลยอะนะนั่งชิลกลางสวนมะพร้าวเนี่ยนะคือแนวคิดเนี่ยเขาสร้างมาจากอาณาจักรแบบว่าอยากจะเอาไว้รองรับญาติกับเพื่อนๆแต่ว่าเนี่ยเปิดเป็นร้านขายของไปด้วยเลยก็คือบรรยากาศเนี่ยร่มรื่นอยู่ในสวนมะพร้าวรับประทานอาหารรับประทานน้ำมะพร้าวน้ำหอมสดๆจากต้นที่ปลูกเอาไว้ได้ด้วย
อืม อุ๊ย ดีตรงนี้
ใช่ค่ะเขาปลูกไว้บนเนื้อที่กว่าสามไร่เลยนะรวมถึงมีเมนูซีฟู้ดเยอะแยะมากมาย
ครับ
นอกจากบรรยากาศที่แบบว่าริมทะเลสวนมะพร้าวชมพระอาทิตย์ตกบรรยากาศดีๆแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะที่ดินตรงนี้เป็นพื้นที่หาดถูกกัดเซาะแล้วต่อมาเนี่ยหน่วยงานของรัฐเนี่ยช่วยทำเขื่อนหินกั้นคลื่นให้
อา เออ
ก็เลยปลูกต้นมะพร้าวพืชที่ทนต่อสภาพดินทะเลแบบนี้นะคะคุณสมภพเอ่อสมภาพแก้วเพชรอายุเจ็ดสิบสี่ปีเป็นเจ้าของร้านนะเขาเล่าให้ฟังบอกว่าก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะทำร้านอาหารแต่ว่าบอกว่าเพื่อนของเขาเนี่ยลูกๆเยอะใช่ไหมคนรู้จักกันเยอะอยากจะทำเป็นแบบว่าที่เอาไว้รองรับเพื่อนๆญาติๆเวลามาเที่ยวสุดท้ายก็พัฒนากลายมาเป็นร้านอาหารในสวนมะพร้าวแบบนี้
เฉยเลย
ใช่ค่ะแล้วแบบบรรยากาศดีมากจริงไม่ใช่แค่บรรยากาศดีอย่างเดียวนะเขาอยากจะชวนชิมแกงปูใบชะคราม
เฮ้ย
โอ้โหดูปูเขาดิสดมากวัตถุดิบก็จะมีนี่ปูปูดำไข่แล้วก็ใบชะครามที่เป็นพืชริมชายฝั่งทะเลนะอันนี้เป็น
<laughs> โอ้นี่ๆ
อ๋อ
วัตถุดิบสำคัญเนี่ยชะครามแบบนี้นะคะเข้าครัวปรุงรสกันหน่อยตั้งกะทิบนไฟแรงนิดนึงใส่เครื่องแกงนะคะคนคนคน
ครับ
จนเครื่องแกงละลายแล้วก็ใส่ปูไข่ลงไป
ว้าว
แล้วก็ใส่ใบชะครามรอจนสุกเท่านี้เองง่ายจริงๆแต่ว่าไปซื้อกินดีกว่าอร่อยกว่าเยอะ
เออ
คือเขาบอกเป็นเมนู signature ของร้านสวนพร้าวบ้านพอดของเขา
จะบอกแบบนี้หลายคนคิดจะลองเอาไอ้ใบชะครามเนี่ยมาทำเอง
ค่ะ
ทำไม่เป็นมันเค็มนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็แบบเนี่ยมันไม่ได้หาทานได้ง่ายๆ
เออ อ๋อชิ้นนี้กินง่าย
เออ
นะคุณแล้วคุณดูนะปูเขาเป็นปูไข่เลยนะ
ตัวใหญ่ๆ
นี่
เอาอย่างนี้ดีกว่าสำหรับแฟนๆรายการตลอดข่าวของเรามีส่วนลดมาให้
เนื้ออ้วน ๆ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแค่ไปถึงแล้วแจ้งทางร้านว่า
ว่า
ดูมาจากรายการตลอดข่าวช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสองเนี่ยค่ะ รับไปเลยส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะวันนี้ สิบแปด สิงหาคมนี้เท่านั้
สิบเปอร์เซ็นต์
น
นะ
เยอะนะ
เยอะนะ เอ
<laughs>
ไม่น้อยนะ
อ
แล้วคนไปเที่ยวสุราษฎร์เยอะ รวมไปถึงชาวสุราษฎร์
จ้ะ
ถ้ายังไม่เคยไปลองทานร้านนี้แล้วดูเราอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ไป ไปอุดหนุนกัน หมายเลขโทรศัพท์ก็ขึ้นให้แล้วนะ
จ้า
ค่ะ วันนี้วันเดียวนะ
วางแผนกับแม่ผมไว้แล้ว
จะไป
ปลายปีนี้
อืม
เออ
จะไปเกาะหมุย
จะไปสุราษฎร์
นี่
แล้วไปสุราษฎร์ด้วย
ค่ะ อย่าลืมแวะร้านนี้
เอ้ย
มีโอกาส
ค่ะ
ค่ะ
ลองดู เดี๋ยวจะไปกินให้หมดสวนเลยมะพร้าวอะ
เออ โอ้โฮ